สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางฮานอยชุดขยันครับ เปิดหัวม้วนผิดนะ ชุดขยันฮานอยนะครับประจำวันที่29นะครับเดือน8 63นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลวันที่28กันก่อนนะครับ28นะนี่ครับ73950มันเป็นชุดพิเศษที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ไปยืมตัวเลขเข้ามานะฮะ73950นะครับ ไม่เข้านะ44823นะครับนี่เข้าเด่นนี้เลยครับ4884นะครับ37965นะฮะไม่เข้านะ3ตัวก็มีแค่ใกล้เคียงนะครับ489 458ออก448เนาะ นะครับ เท่านั้นจบเลยนะ3ตัวนะครับ พลาดไปนิดนึงนะโอเคครับไปดูไปหาวันนี้กันนะฮะที่29นะครับ29นะครับ วันที่ได้มาแล้วครับวันนี้ตัวเลขน่าจะเยอะอยู่นะฮะ ได้3ชุดนะ69 63 93นะครับกลุ่มที่2 25 21 20 24 51 50 54นะครับ10 14แล้วก็04นะครับ กลุ่มที่3นะครับ62 65 61 60 64นะครับ92 95 91 90 94นะฮะ32 35 31 30แล้วก็34นะ ทั้งหมด28ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 27 28ตัวนะ แต่เราจะเอาแค่ วิ่ง2ตัวนี้นะครับ ขอตัวนี้ดีกว่าครับ9กับ6 6กับ9ดีกว่านะครับ9 6นะ เดี๋ยวเอาที่6ก่อนนะครับ6 6 9นะครับ63นะครับ62 65 61 60 64ส่วน9นะ93นะครับ95 91 90 94 92โอเค นี่นะ จะได้ประมาณนี้นะครับ เด่น6กับ9นะครับ6และ9นะดู V shape บ้างนะครับ 3ตัวนะครับ693 692 695นะครับ 9 935 931 613 อันนี้ก็590 304โอเคก็มี ประมาณนี้นะฮะ นะครับชุดขยันของเรานะครับโอเคครับก็ ฝาก ข้อความนะครับ <laughs> ท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเคครับฝากคำเตือนไว้อีกเหมือนเดิมนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปแล้วนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ